สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ อ่าควายฝูงนี้เยอะมากเลยนะครับประมาณสักยี่สิบได้ครับ วันนี้เปิดสามแม่นะครับ เปิดสามแม่สวยๆ ฝากไว้นิดนึงครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับท่านไหนสนใจที่จะ อ่าเปิดราคาควายนะครับก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ โอ้โหวันนี้ สามแม่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่ารบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อช่างบินครับ อยู่บ้านดอนโป่ง
บ้านไหนนะ
บ้านดอนโป่ง
บ้านดอนโป่ง
ครับ ตำบลหนองกะทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัย
ตำบล ครับผม เบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
ศูนย์หกสามห้าเจ็ดสี่สามหกสองหกครับ
ครับ สามหกสองหกนะ
ครับผม
แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่นางฮะ
ชื่อแม่นาง
ครับ
แม่นางส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามห้าเนาะโอ้ยาวหลังเป็นแพรเลย
ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่นางเนี่ย
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียว
ครับ
ก็คือตัวนั้นเนาะเป็นเพศผู้
ครับผม เป็นผู้ผู้อะ
อืมอยู่ในท้องมีไหม
มีนะ
แต่เราไม่รับประกันไหม
ไม่ยังไม่รับประกัน
เอายังไม่รับประกันเนาะ
ผมว่ามีทอง
อืม
มีทอง
เปิดเท่าไหร่สองแม่ลูกนี่
แสนห้าพันครับ
หนึ่งแสนกับห้าพัน
ครับผม
ครับผมหนึ่งแสนกับห้าพันนะครับ แม่ แม่นี้ค่อนข้างยาว หนาด้วยนะครับ
นะนะดี
อืมเดี๋ยวนะ
ครับ
ดู เป็นเป็นแม่สาวอยู่นะครับ เป็นสาวอยู่แล้วก็ให้ลูกตัวเดียวเอง มีอ่องนะครับสองอ่อง ถุงเท้าสีขาวชัดเจนนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับเล็บสั้นห่างกีบดีครับ หน้าอกใหญ่นะครับแล้วก็กว้างนะครับลูกมะพร้าวใหญ่ อ่า ตะคุยหนานะครับ อ่าตะคุยหนา หลังนี่เป็นแพรกระดานเลยครับ ให้ลูกตัวแรกเป็นเพศผู้นะครับ เป็นพ่อ
บ้านบ้าน
พ่อบ้านๆเนี่ยเนาะ
ครับผมเขาคุ้มฝูง
อ่าพ่อคุมฝูงนี่แหละครับ หางดอกไหมครับ
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะ อืม อายุเท่าไหร่ลูกอ่ะ
ลูกประมาณหกเดือนครับ
ลูกประมาณหกเดือนโอ้แข้งขาก็ดีนะ อ่าส่วนแม่นะครับท้ายดีครับ อ่ารังนมสีชมพูนะครับมีสีเต้านะครับหางไม่ดอก อย่าลูกอย่าอย่า โอ้ย ชื่อชื่อชื่อแม่อะไรนะครับ
แม่นางครับแม่นาง
แม่นางพร้อมลูกนะครับหนึ่งแสนห้าพันนะครับ ราคานี้ อ่าพร้อมส่งไหมราคาเนี้ย
ไม่พอครับก็คุยกันได้มั่ง
เหรอ เออราคานี้ยังไม่พร้อมส่งนะครับอ่าต่อรองได้นะครับ ค่อนข้างยาวแม่นี้ค่อนข้างยาวอยู่ในท้องผมว่า ไม่แน่นะอาจจะมีนะ มีหาบเงินหาบทองตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เออหาบเงินหาบทองตรงนี้แล้วก็อู่ข้าวอู่น้ำมีครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีตรงดั้งด้วยนะครับ อ่าเขาเรียกว่าขวัญสองทางอะนะ เออหน้าสวยนะครับแม่นี้ แข้งขาดีครับ ถุงเท้าสีขาวชัดเจน
หางไม่ดอก
ก็ดูเอานะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกครับ ท้ายมะนาวตัดสวยครับ อ่า ชื่อแม่นางนะครับรังนมสีชมพูเป็นเป็นเป็นไทยนะครับเป็นไทยร้อยเลยนะครับ ส่วนลูกเนี่ย นะครับอ่าขวัญจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ เอ๊ะทำไมจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่บนหลังเลยนะครับฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้อยู่บนอยู่บนหลังตรงสะบักข้างอยู่ข้างบนอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> สวยนะแม่นี้เนาะ ไป ไป นี่ เอาละครับนี่คือแม่นางนะครับสูงร้อยสามสิบห้านะครับพร้อมลูกเพศผู้นะครับ อ่าอายุเท่าไหร่นะ ลูกอ่ะ
ลูกหกเดือนครับ
หกเดือนนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันนะครับอ่าสนใจก็ อ่าโทรมาต่อรองราคาได้นะครับอยู่ในท้องอาจจะมีครับแต่ไม่ได้รับประกันนะครับ ไปทีนี้เราไปแม่ต่อไปครับ
ไล่ลูกไล่ลูก
เยอะครับคอกนี้ทั้งหมดกี่ตัวนะ
ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่า แม่นี้ชื่ออะไรนะแม่เนี้ย
แม่กวางแม่กวาง
แม่กวางอ่ะลองลองจูงมาทางนี้ดิ ชื่อแม่กวางนะครับแม่นี้ อ่าลูกลงมาแล้วลงมา
ไล่ลูกไล่ลูกมาเร็ว
อ่า ตัวนี้มีส่วนสูงอยู่ที่
สามสี่สามห้า
สามสิบสี่ โอ้โหยาวครับแม่นี่ยาว
ลูกเพศผู้
มีลูกเป็นเป็นเพศอะไรนะ
เพศผู้ครับ
ลูกเป็นเพศผู้นะ อยู่ในท้องมีไหมครับ
ไม่รู้ไม่ยังไม่รับประกันพี่ตัว
เออก็ยังไม่รับประกันนะครับ
แล้วมันท้อง
อ่าเปิดเท่าไหร่ครับสองแม่ลูกนี่
เปิดไว้แสนครับ
แสนหนึ่งนะครับหนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ลูกเป็นเป็นเพศผู้เนาะ
เพศผู้ครับ
ลูกอายุเท่าไหร่นะลูกเนี่ย
ลูกประมาณสิบเดือน
ลูกประมาณสิบเดือนแล้วนะครับ อยู่ในท้องนี่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีนะ นี่ ออกสีขาวๆนวลๆนะครับลูก ส่วนแม่ก็ ท้ายสวยครับ ยอลูกยอยอ หนึ่งแสนบาทถ้วนครับสองแม่ลูก ชื่อแม่อะไรนะจำไม่ได้ละ
แม่กวางแม่กวาง
แม่กวางแม่กวาง อ่า ยอ ท้ายมะนาวตัดนะครับท้ายมะนาวตัดท้ายดี
ยอลูกยอ
ส่วนสูงร้อยสามสี่นะครับ หนึ่งแสนบาท ควายให้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
สองตัวนะครับ
ประมาณสองตัว
ครับ
ถ้ามีในท้องก็ตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สาม
อืม นะครับตาแต้มยังไม่ปรากฏนะครับมีจุดรอบคางอยู่นะครับแล้วก็มีอ่อง ข้างบนลางๆหน่อยแต่ชัดเจนข้างล่างนะครับ แข้งขา แข้งขาดีนะครับอ่าถุงเท้าสีขาวชัดเจนดีครับ อ่ากีบดี เนื้อหนังดีครับตัวนี้ หางไม่ดอกทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอกครับ
อ่า โอ้พวงหางใหญ่จริงๆเลย พวงหางใหญ่นะครับ เอาละครับแม่กวางนะครับพร้อมลูกหนึ่งแสนบาทนะครับ ไปเราไปแม่ต่อไปทีนี้
ไม่ครับครับ
ในร่มดีจังเลยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะพวกนี้ ต้นแจงโอ้ที่นี่แหละครับ ผมก็เห็นที่อุทัยเนี่ยต้นแจงเป็นร่มควายอย่างอย่างดีเลยนะ อ่า แม่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ทราบครับ
แม่ซับ แม่ซับเราวัดเมื่อกี้ได้
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้านะครับ
ครับผม
โอ้แม่นี่หนานะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่เนี้ย
ลูก สองสามตัวแล้วพี่
ลูกสามตัวแล้วอ่าลูกติดเป็นเพศอะไรครับ
เพศผู้ฮะ
เป็นเพศผู้ เปิดเท่าไหร่ครับสองแม่ลูกเนี่ย
สิบสามฮะ
แสนสามหมื่นใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับอยู่ในท้องมีไหม
มีครับ
อ่าพ่อไหนทับไว้ครับ
พ่อของลูกของ ไอ้พันล้านพ่อไอ้ลูกของไอ้พันล้าน
ลูกของพันล้าน
ครับผม
นะมาทับก็อยู่ในท้องก็คือหลานของพันล้าน
นี่ก็หลานพันล้าน
ตัวนั้นก็หลานพันล้านอ๋อพ่อเดียวกันมาทับ
ครับผม พ่อเดียวกัน
อืม ชื่อแม่ซับนะครับอยู่ในท้องกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือน ก็ก็คือว่าสองเดือนนี่เราเราเรารับประกันว่าติดแล้วใช่ไหม
ผมว่าติดนะมันสองเดือนมันเงียบอะ
เหรอ
ยังไม่รู้นะพี่เนาะ
อ๋อ
สองเดือนทับอะ
ก็คือ ยังไม่รับประกันหรือว่ารับประกัน
ยังไม่รับประกันอ่ายังไม่รับประกันครับพี่เพราะว่า
รับไหม ยังเนาะ
อ่า
ยังไม่รับประกันนะครับแต่ว่าทับจริงนะครับทับจริง
แต่มันเงียบ
เออแต่ก็ยังไม่มีขึ้นสัตว์อีกโอ้แม่นี่หนาดีครับ เปิดเท่าไหร่นะ
สิบสามฮะ
สิบสามนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นพร้อมลูกนะครับลูกเพศผู้อายุเท่าไหร่ครับลูก
ลูกหกเดือนนะ
ลูกหกเดือนแล้วนะครับ อ่าแม่ก็คือไทยร้อยนะครับ ไทยร้อยนะครับก็ขนหูในหูสีขาวชัดเจนนะครับ อ่ามีอ่อง อ่าแข้งขานี่อู้ขาใหญ่เล็บใหญ่ครับ ขาใหญ่เล็บใหญ่กีบดีสั้นห่างนะครับยออิลายอยอ เออ นี่นะครับแม่กับลูกยืนคู่กันครับ นี่คือลูก
ได้
ขนใบหูสีขาวชัดเจนนะครับ อ่า เป็นไทยร้อย แต่คุยคอหนาดีครับ คุยคอหนาปึ๊กเลย นี่ตัวนี้คือลูกเขา เป็นหลานของเจ้า
พันล้าน
พันล้านนะครับเป็นหลานของเจ้าพันล้านอยู่ในท้องแม่ก็เหมือนกันครับ หลานของเจ้าพันล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับต่อรองได้ครับ รังนมนี่โอ้โหเป็นพวงใหญ่ดูสินะท้ายนี่ โอ้โหแม่นี้อ่างดี อ่างจริงๆแม่นี้ ชื่อแม่ซับนะครับท่านผู้ชมครับ โทรมาต่อรองได้ครับแม่ซับพร้อมลูก ให้ลูกไปแล้วสามตัวเนาะ
ครับ
เออส่วนสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
สามสิบห้านะครับ โอ้พวงหางใหญ่เหมือนกันเอ๊ะทำไมควาย อ่า คอกเนี้ยนะครับพวงหางดีๆทั้งนั้นเลยครับฟอยหางนี่พวงใหญ่ นี่ รังนมก็ใหญ่นะครับรังนมก็ใหญ่ ลูกกินนมอยู่เนาะ
กินนมอยู่
ยังกินนมอยู่ครับหางท้าย ท้ายนี่โอ้ยตันตึกนะครับ มะนาวตัด ดูสิเนี่ย หลังเป็นแพรกระดานนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเขาไปกินหญ้าเองหรือเราเกี่ยวหญ้าให้กินไหมครับปลูก
กินเกี่ยวไอ้กินหญ้าเองเนี่ย
มีมีหญ้าปลูกให้กินไหม
ไม่มีพี่
เหรอเขากินหญ้าของเขาเองนะ
แค่กิน ครับผม
เออ อ้วนพอหญ้าเนาะ ไม่ได้ขุนอาหารอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ขุนครับ
เอออันนี้ก็คือนะครับทุ่งหญ้าทั้งนั้นนะครับนู่น เออ อ่าชอบแม่ไหนก็ ก็ดูเอานะครับท่านผู้ชมครับ แม่นี้ก็อ่างลึกดีครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทพร้อมลูกเพศผู้คือตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ เป็นลูกของเป็นหลานของ
ร้านครับ
พันล้านนะครับพ่อที่มาทับจริงก็เป็นลูกของพันล้าน อ่าเป็นพ่อเดียวกับอยู่ในท้องนี่นะครับ
ครับผม
ชื่อแม่ซับอ่ะ ไปเราไปเดินดูทีเนี้ย
เดี๋ยวเฉยนะ
อ่ะเดินดูไป เผื่อท่านผู้ชมชอบแม่ไหนก็ ก็โทรเพื่อนหลังไมค์เนาะ
ครับได้ครับ
<laughs> อ่ะยอเอาเอา
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เออ
นี่ก็
ชื่อเตี้ยเนาะ
เตี้ย
อ่าชื่อแม่เตี้ย อ่า
ไม่ได้ที่เรา ไม่งามไม่งาม
ชื่อแม่งามอันนี้ชื่อแม่งามนะครับตัวนี้ อ่า
เนี่ยแม่เนี่ย ไม่สวย
อ้าว
เตี้ย
อ้าว อ้าวสงสัยอย่างน้อแม่เตี้ยบัดนี้เนาะคือว่าเอิ้นเตี้ยเราบ่พอใจบ่ <laughs> สิเอิ้นจังได๋ซั่นน่ะบ่เอิ้นเตี้ย <laughs> อ่ะแม่นี่ชื่ออะไรนะ แม่สวยเออนี่คือแม่สวยนะครับ
ไม่สวย
นั่นลูกแม่สวยไหมนะ
ครับผม
อืมเป็นเพศอะไรครับ
เป็นเพศเมียครับ
เป็นเพศเมียเออสวยดี
แม่ไอ้ลูกไอ้ปังพ่อแม่ทับไอ้ ทับไอ้บิ๊ก
อันนี้ลูกลูกของใครนะพ่อ
ด้วยปังด้วยปัง
ปังแปดริ้วนะ
ครับผม
โอ้หลอดใบมี
รอดไปมี
เออ
แม่แม่ไอ้แม่ทับ แม่ทับไอ้บิ๊กอุทัย
บี้กุไทยในท้องแม่
ครับ
แม่สูงประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยสามห้า
แม่นะ
ครับ
แม่นี่ปึ๊กเลยนะครับชื่อแม่สวย อ่า สนใจก็โทรมาถามดูนะครับว่า อยากรู้ราคาเนาะ ไปเราไปเรื่อยๆมีเยอะครับ โอ้โห เอ๊ะแม่ที่เรามาเจอตอนแรกแม่มูล่าโอแม่นุ่นเนาะ
มาละมาละ
อืม พวกนี้เป็นสาวหมดนะเป็นสาว
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย อยู่ ฝั่งฝั่งนี้นะ ชื่อแอร์นะครับชื่อแอร์
ลูกตัวเมีย
เป็นสาวอยู่เป็นสาวลูกแรกละมั้งเนี่ย
มันลูกแรกลูกแรกไอ้ลูกนะ
อ๋อ ลูกตัวผู้ใช่ไหม
ลูกตัวเมีย
อ๋อลูกตัวเมีย
ครับแม่
ในลูกเขา
เออ
อ๋อตัวนี้คือลูกเขาอ๋อ โอ้แม่นั้นสวยนะครับสูงน่าจะเกือบเกือบร้อยสามแปดได้แน่นอน
สามแปดสามแปด
เออ อันนี้ก็สาวอยู่มั้งเนี่ย
มีสาวไม่มีลูกยังท้องอยู่เนี่ย
แล้วอันนี้มีได้ลูกกี่ตัวแล้วนะ
นี่ไม่ไม่มันไม่มีลูกเนี่ย
เหรอ
ยังไม่มีลูกครับ
อืม
ท้องแก่
ท้องแก่อยู่ แม่นี้แม่ชื่ออะไรเนี่ย เขายาวนี่แม่โอ้โหแม่งาม
งามลูกตัวผู้
เออ
งาม
นี่ครับแม่มูล่า มูล่านี่ โอ้โหใหญ่นะครับแม่นี่ผมว่าร้อยสี่สิบแน่นอน
ร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่าใช่ไหมครับ
สี่สิบ
อืม
สาม
ใหญ่หนาปึ๊กเลยแม่เนี้ย ยอลูกยอ
ยอยอ
ที่ฟ้าไปใส่ให้เบิ้งในเพียงแต่
อืม
นี่ เป็นแม่ที่ มีความสูงแล้วก็มีความหนานะครับ เป็นมูล่าเป็นไทยมูล่านะครับน่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแม่นี้นะ แต่เรายังไม่
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยเนาะอ่า <laughs> อยากรู้ราคาก็โทรมาถามหลังไมค์นะครับแม่นี้ท้องอยู่ไหมตอนนี้
ท้อง ท้องสี่เดือน
ท้องใครอยู่ครับ
ท้อง ท้องธรรมดาเป็น
เหรอ อ๋อ
โอนบ้าน
เอาละ ทั้งหมดเลยนี่ยี่สิบกว่าตัวเนาะ
ยี่สิบกว่าตัว
เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับก็ อ่าได้ อ่าเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะครับชอบแม่ไหนสามแม่นะครับก็จะมีแม่ แม่นู่นแม่อะไรนะ
แม่นาง
แม่นางนะครับเท่าไหร่นะแม่นางนู่นน่ะ
แสนห้าพัน
อ่าแม่แรกนะครับแสนกับห้าพันแล้วแม่ที่สองชื่อแม่กวาง
ไม่กว่า
เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งแล้วก็
ให้ทรัพย์
แม่ทรัพย์กับลูกนะครับ
สาม แสนสาม
แสนสามหมื่นนะครับเอาละ อ่าสนใจก็โทรมาต่อรองราคากันได้นะครับฝ่าย channel ชัยมงคลก็ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม